ทาง MONO29 เราเอาใจคอกีฬานะคะใครที่ชื่นชอบความสนุกความมันแล้วก็ความท้าทายใครที่พลาดชมการแข่งขัน D วัน Grand Prix Thailand สองพันยี่สิบสี่ สนามหนึ่งและสนามสองต้องย้ำนะคะว่าห้ามพลาดเป็นครั้งที่สองค่ะเพราะว่าคืนนี้ตั้งแต่ สี่ทุ่มสี่สิบนาทีเป็นต้นไปคุณผู้ชมสามารถรับชมได้อีกครั้งแบบเจาะลึกถึงการแข่งขันและไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนค่ะ ความสนุกสุดมันแบบนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งนะคะใครที่พลาดโอกาสรับชมการแข่งขันคุณอย่าพลาดเป็นครั้งที่สองอย่างเด็ดขาดค่ะเวลาดีๆ สี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้สามารถชมเทปการแข่งขันรถยนต์ดริฟต์ลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่น D วัน Grand Prix Thailand สองพันยี่สิบสี่ สนามหนึ่งและสนามสองภายใต้การรับรองโดยราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬาหรือรยสทได้อีกครั้งแบบเจาะลึกถึงการแข่งขันและไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนที่นี่ที่เดียวทางช่อง MONO29 ค่ะ
โอ้โห เห็นแบบนี้มันสุดๆจริงๆครับคุณผู้ชมครับ และเราไม่เคยเห็นการแข่งขันแบบนี้ในประเทศไทยด้วยนะฮะคืนนี้ติดตามครับสี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ
ค่ะ